ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Petchphu นะครับวันนี้เปิดแปลกๆนิดนึงแล้ววันนี้เราไม่ได้อยู่กันคนเดียวนี่อยู่กันกับชาวแก๊งทุกคนเย
เย้
วันนี้ต้องบอกก่อนคอนเทนต์เรามันง่ายนิดเดียวสั้นๆเลยคือมันมีเรื่องหนึ่งที่เราคาใจมากก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมครับคือผมเนี่ยโพสต์ไปใน Facebook เกี่ยวกับเพลง Sansei Kawaii เฮ้ยทำไมปกเพลง Sansei Kawaii มันเป็น
คาวาอิซันเซ
เออเออมันเป็นเพราะอะไรทำไมมันเป็นคาวาอิซันเซหรือว่ามันเป็นเพราะว่าอ่านสลับแบบญี่ปุ่นหรือเปล่าซึ่งพี่เซอร์มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้
อ่า ไม่ผมว่าเขามั่ว <laughs> ผิด
น่าจะพลาดนะ
น่าจะพลาด
แล้วพอผมโพสต์ไปปั๊บมีคนหลายๆคนเป็นเหมือนกันแสดงว่าน่าจะพลาดครั้งใหญ่แล้วแหละเออนะฮะเป็นล็อตใหญ่เลยแต่ในคอมเมนต์ในโพสต์นั้นของผมนะครับมีคนมาแย้งอีกเรื่องหนึ่งว่าจะว่าไปแล้วผมเห็นอะไรแปลกๆตั้งแต่เพลง IIwake Maybe แล้วเฮ้ยนี่นี่ปก
ยังไงอะ
ซี ดี นี่เลยอ่า IIwake Maybe ซี
เฮ้ย
ดี อันนี้นะครับถามว่ามันแปลกยังไงก็คือเขาบอกว่าตัวเพลง IIwake Maybe เนี่ยนะครับใน Streaming ที่เราฟังกันทั่วไปมันจะมีท่อนหนึ่งที่มันร้องว่าเทอมปลายแต่เขาบอกว่าในซีดีที่ที่อยู่ในเนี้ยซีดีอันเนี้ยร้องว่าปลายเทอม มันจะมีด้วยเหรอวะกับการที่ว่าเพลงที่ Streaming กับเพลงในซีดีมันจะร้องไม่เหมือนกันทำไมต้องมาปรับคำร้องหรืออะไรอย่างงี้แต่ละคนมีความคิดเห็นไงว่ามันจะจริงหรือไม่จริงไง
ว่าของแบบนี้มันต้องพิสูจน์นะ
อ่า
เออวันนี้ก็
ในเมื่อมีคนบอกมาแล้วแล้วจริงๆต้องบอกว่าซีดีเราไม่ค่อยฟังกันหรอกเออซื้อมา
เออ ผมว่าให้ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคนที่เปิดซีดีฟังอ่ะ
เออ
แต่คนที่ซื้อทั้งหมดอ่ะ
ใช่
เราซื้อเพื่อเอามาจากมือพูดตรงๆเลยอะ
ในเทอมปลายเทอมปลายในในเนื้อเพลงเป็นเทอมปลายนะทุกคน
อืม อืม
จะเป็นท่อนที่
เดี๋ยวนะขอซูม
ม่านที่ตรงหน้าต่างห้องเรียน
อืม
ที่ลอยปลิวสะบัดเทอมปลายฉันแอบเฝ้ามอง
นี่ไงเทอมปลายฉันแอบเฝ้ามองแต่เขาบอกว่าในซีดีจะร้องว่าปลายเทอมฉันแอบเฝ้ามองเราเลยต้องมาพิสูจน์แล้วต้องบอกว่าเครื่องเล่นซีดีเนี่ยเราไม่ได้มีกันมานานแล้ว
เอาตรงนะ
ครับ
โน้ตบุ๊กผมอะไม่มีเลย
เออ
รถพวกผมก็ไม่มี
โชคดีครับที่เรามาถ่ายคลิปกันบนรถนี้ก็เพราะว่ารถมีเครื่องเล่นซีดี เราก็เลยจะมาพิสูจน์กันตรงนี้เลยแล้วเราบอกว่าผมซื้อสำรองมาคือปกติผมผมไม่ซื้อตัวซีดีแล้วซื้อแค่ตัว mini photobook มันน้ำหนักเบากว่าเก็บง่ายกว่าแต่รอบนี้ต้องยอมไปซื้อแยกต่างหากเลยเพื่อเอามาฟังเราจะมาฟังไปพร้อมกันครับว่าปลายเทอมหรือเทอมปลายในซีดีไปดูกันครับ นี่ครับ insert เข้าไปครับ
นี่คือครั้งแรกที่ใช้เครื่องเล่นซีดี ผมไม่เคยใช้มาก่อนเลย
มา ฟังพร้อมกัน
IIwake Maybe โอ
เวอร์ชันสองอะเวอร์ส้อง
ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยไอเซโนโอ้ยเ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 อ้ย
โอ้ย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 
เอานะ
นะ เทอมปลายฉันแอบเฝ้ามองแต่เขาบอกว่าในซีดีจะร้องว่าปลายเทอมฉันแอบเฝ้ามอง
ปลายเทอมปลายฉันแอบเฝ้ามอง
ไม่ทำไป ไม่ได้ไงวะ
ได้ไงวะ
โคตรเฟี้ยวโอเคฮะเราได้พิสูจน์กันแล้วนะครับทุกคนเขาร้องว่าปลายเทอมไม่ใช่เทอมปลายทุกคน มันไปได้ไงวะ
ได้ไงวะ
เอาเอ๊ะถามแต่ละคนมันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงในความรู้สึก
ไม่คือในเนื้อ
อ่ะ
ในเนื้อก็เป็นไป
ก็บอกว่าเทอมปลาย
เออ
เออ
แต่ ได้ไงผมไม่รู้ว่าในกระบวนการหรือว่าที่ผ่านมันมาเนี่ยมันมีหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
เราไม่เคยฟังเพลงจากซีดีเลยเราฟังจาก Streaming ซึ่งมันก็ปกติ
เออคือ เราก็รู้จักคนที่มามาคอมเมนต์นะ
อืมใช่
เราไม่เคยมันไม่เคยเปิดฟังอยู่แล้วซีดีอ่ะ
อันนี้ความรู้สึกของผมคิดว่าตอนแรกเขาอาจจะอัดอย่างเงี้ยแหละแล้วรีบส่งให้กับทางพี่ผู้ผลิตซีดีแล้วก็อาจจะมีการแก้ไขตอนหลังแต่ก็ไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยมันผลิตไปแล้วเออรู้สึกว่าเฮ้ยคำว่าเทอมปลายมันดูน่าจะใช่กว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเออในซีดีมันเป็นปลายเทอมไปแล้วของจริงว่ะอันนี้ต้องขอบคุณคอมเมนต์จากพี่ท่านนี้เลยนะครับผมได้ทำการพิสูจน์ให้พี่เห็นแล้วให้ทุกคนได้เห็นพร้อมๆกันแล้วครับว่าร้องว่าปลายเทอมจริงๆในซีดี
ไม่ ไม่อ่านอีกรอบ เออ
โอ้โห
เป็นอีสเอ็กใหญ่เลยนะเนี่ย
ขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์กันเยอะๆว่าร้องว่าปลายเทอมในซีดีนะเว้ยเออ
เออ
ขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูนะครับแล้วขอบคุณเพื่อนๆทุกคนในคลิปนี้ด้วยนะครับพี่เซอร์พี่ออฟน้องซันด้วยอ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ